นั่นบ้านฉันหยุดกระต่ายหยุดหนีไปกระต่ายวิ่ง
นั่นใครอ่ะจิ้งจอกเหรอ
อืมใช่จิ้งจอกนะแกมาอีกแล้วนะ มาเดี๋ยวเราเป่าเขม่าออกให้
คุณแมวกับคุณนกกระจอกมาแล้ว อ้าบาบายก้า
น่าสงสารตัวเองจังเลยหิว ทำไมชีวิตมันเป็นอย่างนี้น่าสมเพช
บาบายก้ากลับบ้านแล้วไปอยู่บ้านจิ้งจอก
โอ้ทำไมชีวิตมันห่วยอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันนะ โอ้น่าสงสารตัวเองจริงๆหิวทำไม ชีวิต ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้
ชิฮาก้า เราซื้อพายจากที่งานมาฝากด้วย
โอ้เย่พายอร่อยอร่อยไปกันเถอะเร็วเข้าค่ะกลับไปกินพายกัน
อืม
เปล่าค่ะบาเบก้ามาพอหนูไปเล่นกับจิ้งจอกกระต่ายกับหนูวิ่งเร็วมากวิ่งหนีอย่างไวจริงๆแล้วจิ้งจอกนั่นก็ไม่ได้จะกินหนูนะแค่มาเล่นทำพายแสนอร่อยกันแป๊บหนึ่ง แต่ก็ยังเล่นไม่จบเลยบาเบก้าก็โผล่มาจะมาลากเจ้ากระต่ายกับหนูให้ไปอยู่ในเตากับมัน เพราะเตาที่บ้านจิ้งจอกสกปรกมากแมลงสาบนี่วิ่งไปทั่วเลย
แม้ชิฮาก้าจะสร้างปัญหาให้มากมาย แต่หลังจากนั้นเจ้าจิ้งจอกก็ไม่คิดจะจับชิฮาก้าอีกเลย